กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของตะลุยเรื่องเด็ดกันต่อนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะ ได้ไปจ่ายตลาดกลับมาแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับอาจารย์ยิ่ง
อาจารย์เหรอ
อาจารย์ไปไหนอะเนี่ย
<laughs> นั่งเป็นลมอยู่ตรงนู้นน่ะ
อ้าว ทรมานอาจารย์ดิฉันละเกิน
ใช้สุดๆเลยซื้อผักนู่นผักนี่ให้ขนอยู่คนเดียว
อาจารย์เชิญค่ะ
เหนื่อยอยู่คนเดียวเลยเดี๋ยวนี้
ขอเชิญอาจารย์อย่าเหนื่อยอย่าเหนื่อยเดินแค่นี้ถ้าเป็นเหนื่อย
ลำพังไปคนเดียวนะมันก็เหนื่อยอยู่แล้วยังพาใครต่อใครไปวุ่นวายตลาดเขาไม่พังพินาศหมดก็ดีแล้วอะ
อาจารย์จ่ายกับข้าวมาเรียบร้อยอาจารย์จะทำอะไรให้เราทาน
ตามหลักเนี่ยพวกผักพวกอะไรเนี่ยเราซื้อมาเยอะแต่นี่อาจารย์เขาบอกว่าใช้แค่นี้ แต่ก็ต้องใช้ให้หมดเนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ย
อาหารวันนี้เนี่ยนะเป็นจานที่เรียกว่าเป็นสิริมงคลสำหรับปีใหม่นี้
โอ้โห คือใครได้กินแล้วก็ต้องกลับไปบวชว่างั้นเถอะ สิริมงคล
โดนตะหลิวจ่อหัวเนี่ยนะ
ช่วยหน่อยเถอะปีใหม่ยังไม่มีแผลใหม่เลย
จานนี้จะตั้งชื่อว่า
ชื่อว่าอะไร
ราดหน้าทะเล ทับทิม
นี่
และอาหารสูตรเด็ดของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ในวันนี้ประกอบไปด้วยเครื่องปรุงดังนี้ครับ เส้นใหญ่น้ำล้างเห็ดหอมผงหมูแดง กุ้งสด ปลาหมึก แป้งมันบรอกโคลีแครอทไข่ไก่ เต้าเจี้ยว พริกไทยป่น น้ำมันงา น้ำตาลทรายซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำมันพืช กระเทียมครับ
เรื่องใส่ฟืนใส่ไฟเนี่ยถนัดใช่ไหม
ถนัด
เปิดเตา
ชอบใส่ไฟชาวบ้าน
เปิดเตา
ราดหน้าทะเลทับทิม และเราจะให้นางเอกทับตะวันกิน
โอ้ ขอบคุณค่ะ
เอาละ
ก่อนอื่นอันนี้อะไรคะ
น้ำมันพรายค่ะ
น้ำมันพราย
น้ำมันพืชใช้ได้ไหม
ใช้ได้
ได้อาจารย์ตั้งคณะเมื่อไหร่บอก เจออาจารย์
ว่าเส้นลึก
นี่ ไม่ใช่รายการเคาะกระทะนะจ๊ะ
ก็คือหมายความว่ามันเป็นเรื่องของการเรียกความอร่อย เพราะฉะนั้นเวลาอยู่ในร้านเนี่ยสังเกตไหมร้านที่ขายดีเนี่ย มันดังมาก
ใช่
แต่แถวบ้านผม
กลัวกระทะกระเด็น
แถวบ้านผมก็ทำแล้วเคาะนี่เขาเรียกให้หมามากินนะครับ
โอ๊ย
อ๋อไข่ต้องใส่
อะไรเดี๋ยว
ฉันเอาของฉันมา
อะไร อาจารย์
ไม่ใช่คือเมื่อกี้นี่
อาจารย์
ไม่ใช่
เสียแวบเลย
เมื่อกี้จะวางก็กลัวไอ้พวกนี้ทำแตก
ได้พกไข่ส่วนตัวแล้วเนี่ยอาจารย์มีไข่ส่วนรวมไหมครับ
อันนี้ให้ไม่ได้อาจารย์
อาจารย์เนี่ยคงไม่ใช่คนธรรมดาแล้วล่ะ
ทำไม
มีไข่ใบเดียวเนี่ย มีไข่ไหม
จานเดียวใช้ใบเดียว
มีไหม
อีกใบนึงไปทำในอีกรายการนึงไปแล้ว
คือต้อง
เอ๊ะกระทะกับไอ้เส้นนี่ไม่เข้ากันเลยนะ
อ๋อต้องทอดให้มันกรอบ
โอ้ย
ทอดให้กรอบๆเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ทอดให้กรอบ
นี่ถ้ากรอบนี่เอาเปลือกไข่ใส่
ทอด
อ้าว
ไม่ทำไม
จะกินได้เหรอ อุ้ยมีกลับโอ้
อ๋อมันกรอบดูแล้วเหมือนแบบเอาหอยทอดเลยนะครับ
โรตีเหมือนโรตี
จะบ้าแล้วเหรอทำก๋วยเตี๋ยวเหมือนหอยทอดเหมือนโรตีเป็นอะไรกันน่ะ
ไม่ได้เลยสิ
ไม่เนื้อหนังตรงนี้เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว
หอม
ใส่เนยไปหน่อยนะราดนมหน่อยนะเอากระดาษห่อหน่อยเนี่ยโรตีชัด
ๆหอมนะเนี่ย เบนซ์ใส่โคโลนอะไรอ่ะ
พูดถึงก๋วยเตี๋ยวแหมเจ้าคนนี้นี่
แล้วต่อไปใส่อะไรครับ
ใส่จานไง
ถูกต้อง
เพราะว่าไข่หมดแล้ว
ว้าย
จานอ๋อตายแล้วขอโทษขอโทษ
โดนตากล้อง
พี่ขอโทษพี่ตาย
ตากล้องสะดุ้งเลย
จาน
ขอโทษ
ตายอาจารย์ตวัดเป็นหน้าบ้าน
ไฟแรงไปเอาไฟเล็กหน่อยเล็กหน่อยเพื่อเป็นการประหยัดก็ไม่ต้องล้างกระทะ
อ๋อ
ก็หลังจากผัดก๋วยเตี๋ยวเสร็จ
ประหยัดหรือขี้เกียจ
ประหยัดประหยัดประหยัดน้ำ
ก็แล้วแต่จะคิดจะมีสมองแค่ไหนก็คิดเท่านั้นละกัน
นี่สมน้ำหนวก
เอาอีกแล้ว
ใส่กระเทียม
ใส่กระเทียมผู้ตายไหมเลยเร็วจังเลยน้ำมันร้อน เสร็จแล้วก็ใส่น้ำล้างเห็ดหอม
อ๋อ
น้ำล้างเห็ดหอม
น้ำล้างเห็ด
ค่ะ
เห็ดหอมฮะน้ำล้างเห็ดหอม
เห็ดหอม
ใช่
แล้วนี่คือ
ใส่นี่ก็คือเห็ดหอม
อ๋อพอล้างแล้วถ้าล้างเห็ดถึงหอม
ใช่
นี่ใส่อะไรบ้างอะลืมไปหมด
ตายแล้วด่า
อ้าวอ้าวอ้าว
ใส่
พริกไทยป่นก็ใส่เยอะๆแล้วกัน
อันนี้อะไรนะครับ
พริกไทยป่น
พริกไทยป่นและอันนี้เป็น
โอ้อีนี่พริกป่นใส่เยอะตายแน่
พริกป่นไทย
ใส่เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยว
เอ้ยทำไมเขาต้องเรียกเต้าเจี้ยว
ก็มันเป็นเต้าเต้า
เอ้า
ใช่ไหมอาจารย์
มัง
ง่าย
ใส่น้ำมันงา
น้ำมันงาอ๋อใส่น้ำมันงาด้วย
จะได้หอมๆหน่อย
ต้องเป็นงาช้างนะ
เหรอ
ถ้างาอื่นของ
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
นี่อะไรเนี่ย
นี่คือชิคโช
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
ซีอิ๊วขาว
ช่างมันเถอะใส่ไปเถอะ
อ้าวต้องบอกด้วยครับอาจารย์อ้าวต้องบอกด้วย
ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาว
ขาวเราใส่ไปได้อาจารย์
ฉันจะบอกทำไมบอกไปเขาก็ไม่ใส่ใจบอกไปแค่เท่านั้นอ่ะ
จะกินได้
นี่อะไรครับ
อันนี้น้ำมันหอย
น่าจะใช่ ฉันจะรู้ได้ไงมันไม่ได้เขียนปะไว้อ่ะ
อาจารย์เป็นนักทำอาหารจะไม่ทราบได้ไงแกล้งรู้แล้วนี่อะไรฮะ
อะไรไม่รู้
แม่ อธิบายนิดนึงครับว่ามันเป็นอะไร
ไอเนี่ยนะ
ผู้ชมทางบ้านจะได้ไปทำตาม
มันเป็นผงสำหรับทาหมูเขาทำหมูแดงกัน
อ๋อ
นี่เราก็มาใส่ใครจะรู้แล้วราดหน้าใส่ผงหมูแดงมันหอมหอม อร่อยจะตาย
กระเด็นลงไปในกระทะ
แต่ถ้าเสร็จแล้วต้องอร่อยแน่เลย
ไฟแรงหน่อย
ไฟแรงตี
หมุน
ซ้ายซ้าย
โอเคโอเค
นี่มันหมุนกลับทางเนี่ย
เสร็จแล้วก็ใส่กุ้งแหมเกือบเน่าเนี่ย
อุ้ย ใส่สุดที่ราด กุ้ง
แน่จริงตัวนี้บอกไปนะปลาหมึก
ใช่
อะไรอ่ะ
ก็ปลาหมึกไง
นี่อะไรฮะ
ก็เห็นอยู่ว่าแป้ง
ไม่รู้
เป็นแป้งที่ปะหน้าเนี่ย
แป้งมัน
เออใช่แป้งมันไม่ใช่แป้งมึง
เริ่มข้นแล้ว
ข้น
จานน่ากินแล้วครับ
ถ้าเราชอบเหนียวมากก็ใส่มากใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าเหนียวมากก็ใส่มากถ้าต้องการเหนียวขนาดเอาไปปะถุงได้
ชิมอีกแล้ว
แล้วถ้าเราเป็นคนที่เหนียวอยู่แล้วล่ะครับ อร่อยเป็นไงฮะ
ทนไม่ไหวอันนี้เดียวนะให้แค่นี้นะ
ต้องใส่สารกันบูดไหมเนี่ย
เป็นไงบ้าง
ผมยังไม่ได้กินเลยผมขอชิมบ้างอาจารย์
อะไรกันยังไม่ได้ตักราดเลย
ไม่ได้มันต้องชิม
คุณเอ็มหน่อยเดียวนะ
เส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ
ขอกุ้งหรือปลาหมึกบ้าง
ไม่ได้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 อย่างนั้นไม่เรียกชิม
แหมชิมกุ้ง ชิมผักมั้งสิ
โอเค
รสชาติเป็นไง
ไม่ได้เรื่องเลย
นั่นไงผมก็ว่าแล้วไง
ปิดเตา
อร่อยครับ
ปิดเตา
นะ
ปิด
แต่ตรงที่มันใส่น้ำหมูแดงมันดู
หอมไหมมีกลิ่นไหม
ใช่ค่ะมันมีกลิ่นเนาะ
เสร็จแล้วเราก็ตักราดลงไป
อ้าวไหนบอกราดหน้าทำไมไปราดก๋วยเตี๋ยวล่ะ
อย่าท้านะ เอามา
พอเลยนะมือไวด้วยนะจะบอกให้มือไว
อย่านะ
ลาดตะกล้องถึงฉันอีกแล้วเนี่ย
เมื่อกี้มือพองมาทีแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้าจะเอาเส้นลงไปแล้วลงไปกินในกระทะเลยนะอาจารย์
เอาไม้เทเลยไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่มีความสวยงาม
ส่วนใหญ่แล้วจะทำอะไรตามใจคนเสมอ
เหรอ
นี่หน้าตาน่ากิน
เรียบร้อย เดี๋ยวเช็ดขอบหน่อยเพื่อให้สะอาด ทำอาหารเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะต้องสวย
นะฮะ
โอ้โหนี่พกถ้วยส่วนตัวมาอย่างเงี้ยเหรอ
จะเหลือไว้ทำไมล่ะ
เหลือไว้ทำไมเหลือไว้ทำไม
<laughs>
เรียบร้อย
อ่ะสลัดคุณเอมและคุณเบนครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
อะไรล่ะ
อาจารย์
ทำไมอ่ะ
อาจารย์ไปพูดสำหรับคุณเอ็มกับคุณเบนซ์ได้ไง
ทำไมล่ะ
แล้วถ้าเกิดเขาชิมแล้วเขาบอกว่าอร่อยพวกผมก็แพ้สิ
อ้าว
มันต้องเอาคนเป็นกลางมาชิม
อ้าวใครอ่ะ
ใครเป็นกลางใครยืนกลาง
ให้คนดูดีกว่าให้คนดู
คนดูดีกว่า
มาเลยไม่ต้องอายป้าไม่ต้องอายโอ้โหหุ่นอย่างเงี้ยใช่เลย
ร้อน
ชอบทุกอย่างที่เพื่อนซื้อมาอย่างคนเนี้ย
ร้อนมากๆเขาออกมา
บอก
เดี๋ยว
เป่านานๆได้นะคะเพราะมันขึ้น
พูดตามความเป็นจริงนะอร่อยบอกอร่อยแล้วไม่อร่อยบอก
ไม่ต้องไปขู่เขาแซ่
เดี๋ยวฟังคุณพี่นิดนึง
พิธีกร
ให้กลืนก่อนให้กลืนก่อน
ชิม
เป็นไงครับคุณพี่
อ
ต้องโดนทำโทษ
พี่ต้องมากินเส้นด้วยเส้นอร่อยมาก
ในเมื่อเขาพูดอร่อยพวกนี้เรา
ถึงเลย
เป็นไงเป็นไงคุณ
นี่อาจารย์ผมลืมนึกไป
ทำไม
ความเข้มข้นมันอยู่ที่ก้นกระทะแม่ยกซด
นี่ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่ๆเนี่ยโดนทำโทษแล้วแน่นอน
อ้าวโดนทำโทษ
อาจารย์
เราทำหนักมากเลยเพราะเราไม่ชอบเราประเภทอ้าปากซดจากตะหลิวเนี่ยสามคนพูดมากนักจะทำสลัดเสิร์ฟถึงปากเลยลงไปนอน
ก็ไม่
ลงไปนอน
โอ้โหไม่คิดเลยว่าจะสบายขนาดนี้นอนกินเลยอะ
นอน
นอนกิน
นอน
โอ้โหนี่มีถาดรอง
มีถาดรองหัวด้วย
มีถาดรองด้วย
สองคนเดียวกันกลับมาอีกหน่อย
เดี๋ยวอาจารย์คล้ายๆเหมือนมาลบน้ำศพอะไรแบบนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่รดน้ำศพมือมันจะไปอย่างนี้
อ๋อ
อ่ะ
อุ้ยป้อน
มะเขือเทศ
มะเขือเทศเหรอสาธุ
เอาไหว้ทำไมล่ะ
มะเขือเทศต้องไหว้พระเทศเรายังไหว้เลย
อาปากอาปาก
อาปากอาปากใส่น้ำสลัดสักหน่อยนึง
โอ้โห
โอ้มากนักโอ้ยอะไร เอาละแค่นี้นะ
ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาร่วมสนุกกับเรานะคะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณ ครับ แล้วก็ หนึ่งในสามท่านนี้นะครับ ขอบคุณกวนป่วน
กวน
เมืองนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปพักชมโฆษณานะคะ เรามีทีเด็ดความเชื่อนะคะ เรื่องเครื่องประดับหินคอลเลกชันนพเก้านะคะ ที่เป็นมงคลสำหรับปีวอกปีนี้ด้วยนะคะ จากคุณนุสบาปุณกันเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ แล้วที่เด็ดความเชื่อของเราวันนี้ เราจะพาไปตะลุยกันที่ร้านมณีปุระของคุณนุสบาปุณกันครับ กับความเชื่อเกี่ยวกับหินนพเก้า
ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของนพเก้านะคะเป็นการเรียก ประเภทของเครื่องประดับชนิดหนึ่งซึ่งประกอบด้วยอัญมณีถึง 9 ชนิดด้วยกันนะคะจริงๆแล้วเนี่ยอัญมณีแต่ชนิดมันก็จะมีพลังบำบัดให้คุณสมบัติแตกต่างกันไปช่วยเสริมบุคลิกแก่ผู้ที่ใส่อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นการเน็ตเนี่ยเขาก็บอกว่าจะดีเรื่องเกี่ยวกับระบบหมุนเวียนโลหิตของร่างกายระบบสืบพันธุ์ amethyst สีม่วงเนี่ยจะช่วยบำบัดความเครียดแล้วก็รักษาอาการนอนไม่หลับซิทรินสีเหลืองนะคะก็จะดีเรื่องเกี่ยวกับภูมิปัญญาสติปัญญา Rainbow Moonstone ผู้สวมใส่เนี่ยก็จะดีเรื่องเกี่ยวกับชีวิตครองเรือนความรักชีวิตคู่เรื่องเกี่ยวกับพลังความเชื่อพวกนี้มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อผสมกับวิทยาศาสตร์นะคะมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นความเชื่อที่แล้วแต่เฉพาะบุคคลนะคะจะเชื่อแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีความเชื่อแล้วก็ความเชื่อมั่นนะคะมุ่งมั่นนุชคิดว่ามันเป็นแรงขับเคลื่อนในจิตใจให้เราสามารถที่จะแบบทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ
ตะลุยเรื่องเด็ด